มาถึงคุณอิ๋วบ้างคุณอิ๋วมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นผมจำอาการไม่ได้ตอนนั้นรุนแรงแค่ไหนเห็นบอกเคยมาออกรายการเราแล้ว
ก็รุนแรงมากอะค่ะ
มันเพราะเสียงไม่ได้พักหรือวะ
กินข้าวเฉยๆแล้วก็นั่ง กินข้าวพอไอ้นี่มันก็ล้มลงเดินไม่ได้เลยค่ะ
นั่งเฉยๆนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วล้มลงเพราะอะไรครับ
ก็ไม่รู้อ่ะมันปวดขึ้นอะค่ะปวดขึ้นหลังเนี่ยแล้วมันก็ล้มลง บอกว่าเพื่อนช่วยด้วย
คือนั่งแบบเก้าอี้ไม่มีพนัก
ค่ะ
แล้ว อยู่ดีก็ล้ม
ค่ะ
หงายไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
มันปวดขึ้นนะคะปวด ร้าวขึ้นมาตรงกระดูกอะค่ะ
คือมันเริ่มจากขาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลามไปจนถึงตรงไหนฮะ
ตรงสะโพก
ตรงสะโพก
ตรงหลังเอวอะค่ะ
บั้นเอว
จ้ะ
แล้วก็ล้มหงายไปเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
ก็ยกของหนักอะค่ะ แล้วก็ทำงานปกตินี่แหละ
อืม ก็คือทำงานตามปกติแต่ก่อนที่จะเจ็บเนี่ยยกของหนัก
ค่ะ จ้า
หนักหนักแค่ไหนฮะจนรู้สึกได้ว่ามัน
ก็ทำยกพวกเก้าอี้พวกเตียงอะทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เออทำเฟอร์นิเจอร์
จ้า
แต่เขาทำอยู่ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ทำอยู่ประจำแต่อยู่ดีๆมันทำไมต้องเป็นขึ้นมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ตอนนั้นจี๊ดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ร่วงเลย
ก็ร่วงเลย
แล้วเพื่อนพาส่งโรงพยาบาล
<laughs> ส่งโรงพยาบาลค่ะแล้วก็
คุณหมอเอ็กซเรย์หรือว่าตรวจดูยังไงฮะ
เอ็กซเรย์ดูแล้วก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น
ข้อไหนยังไงไหมฮะคุณหมอบอกไหมฮะ
เป็นช่วงไอ้ สะโพกก้นกบอะค่ะ
ช่วงสะโพกก้นกบพอดีเลย
จ้ะ
ซึ่งอาการเนี้ยผมเรียนเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนเป็นเยอะมาก เป็นเรียกว่าเป็นโรคที่แบบว่า พวกขี้เมื่อยทั้งหลายเนี่ย จะเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวก็ใช้บริการในการที่จะให้นวดแผนโบราณเนี่ยบรรเทาอาการแต่ก็เป็นได้แค่ชั่วคราวนะฮะเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะไปปรึกษาแพทย์อย่างนี้คุณหมอวินิจฉัยเลยว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงฮะ
ก็ไปนวดไปทำกายภาพบำบัดอาทิตย์ละ3 วันก็ไปทำอะค่ะ
ให้นวด
จ้ะ
ให้กายภาพบำบัด
ใช่ค่ะ
กายภาพบำบัดในที่นี้คือทำยังไงเพื่อให้
เพื่อให้กระดูกอะไรมันเข้าที่นั่นแหละจ้ะ
อะไรบล็อกหลังอะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นอนจนมันขยับไม่ได้มันเกิดชาขึ้นอะชาขาลง
คราวนี้กี่ข้างละสองข้างเลย
ข้างเดียวจ้ะ
อ่ะยังข้างเดียวอยู่
เป็นข้างขวา
อ่าฮะ
นะ มันเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ ขยับตัวไม่ได้นอนอย่างเดียวอะ
อืม คุณหมอเลยให้กายภาพให้นวด
จ้ะ จ้ะ
นานเท่าไหร่ฮะ
มันก็ไม่ดีขึ้นนะจ้ะ ก็หลายเดือนอยู่จ้ะ
หลายเดือนก็ไม่ดีขึ้น
ได้ยินเจ๊ จ้ะได้ยินข่าวตรงไหนก็ไปอะค่ะแฟนก็พาไป
อ๋อ อ่าฮะ
<laughs> จ้ะแฟนก็ซื้อไป
เสร็จ
คู่เป็นบีมสีเขียวกับสีชมพูอะค่ะ
อืมอืม
ก็กินกินประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ทีนี้มันปวดมากขึ้นอะ
อืม
ปวดจนทนไม่ได้แล้วว่าโอ๊ยไม่กินแล้ว บอกแฟนก็เลยบอกว่าทนกินไปเถอะ
ผมว่าไม่ใช่ไม่กินอย่างเดียวต่อว่าคุณจิราภาด้วยสิ
ก็เลยบอกว่า เอ้าทีนี้เราถ่ายด้วยจ้ะถ่ายเป็นดำเป็นอันนี้ออกมาเลยอะจ้ะ
อันนี้หลังจากทานไป
จ้าอาทิตย์หนึ่ง
3-4 อาทิตย์หนึ่งเหรอฮะ
จ้ะ พออาทิตย์ที่สองมาก็ถ่ายน้อยลงแล้วมันก็ ตัวเบา หาย หายหายแล้วอะค่ะก็เดินได้อะไรได้แล้วก็
เอ๊ะ
กินต่อไปเลยอะค่ะ
นี่คือประมาณ2 สัปดาห์
ใช่2 สัปดาห์รู้สึกว่าเดินได้อะจ้ะความชามันก็หายไป ข้างขวาก็ไม่มีชา
ชาหายไปกลับไปหาคุณหมออีกไหมฮะ
จ้ะ ก็กลับไปอยู่
คุณหมอได้เช็คดูอีกรอบไหมว่ามันยังทับอยู่ไหม
ก็รู้ว่ามันทับอยู่อะจ้ะ มันทับอยู่
คุณหมอยังบอกว่ามันยังทับอยู่
จ้ะ
อ้าวแต่ไม่เจ็บไม่ชา
แต่ไม่เจ็บ
อย่างนี้จะบอกว่ามันไม่ทับแล้วได้ไหมฮะ
ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันรู้สึกว่ามันหาย
แต่หนูก็ไม่ได้กลับไปเอ็กซเรย์หรือว่าไปตรวจอีกทีเลย
ก็ไม่ได้ไปตรวจถึงทุกวันนี้
อู้